สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของสัปดาห์ที่เราเรียนหน่วยอะไรคะเด็กๆ การเดินทางใช่ไหมคะอ่าแล้ววันนี้นะคะคุณครูก็จะมาสอนเด็กๆเรื่องเอาอุบัติเหตุนะคะและความปลอดภัยในการเดินทางนั่นเองค่ะเด็กๆ เอ๊ะเด็กๆจำได้หรือเปล่าการเดินทางของเราเนี่ยมีด้วยกันอยู่สะกี่ทางคะสามทางใช่ไหมคะ ทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ เดี๋ยวเรามาดูอุบัติเหตุและความปลอดภัยทางบกกันก่อนนะคะเด็กๆ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะอ่าแทนแทนอันนี้คืออุบัติเหตุทางบนท้องถนนนะคะอ่าเห็นไหมคะ รถอะไรคะเด็กๆ รถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะ ถ้าเราไม่ขับระมัดระวังก็จะเกิดอะไรคะอ่ารถชนได้นะคะ เวลาเราขับ เอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงไม่ให้เกิดอุบัติเหตุคะเด็กๆ เราก็ต้องใส่อะไรคะ ใส่หมวกกันน็อกนะคะ แล้วเวลาจะออกจากปากซอยก็ต้องดูซ้ายดูขวา แล้วเด็กๆเนี่ยชอบวิ่งข้างถนนดีไหมคะเด็กๆ ไม่ดีนะคะ เพราะว่ารถก็จะมาเฉี่ยวชนเราได้นะคะ ก็จะเป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนได้นะคะอ่าต่อไปอ่าเด็กๆเห็นไหมคะอ่ารถอะไรคะ รถยนต์นะคะ รถยนต์ชนกัน ถ้าขับไม่ระมัดระวังนะคะ ก็จะเกิดอุบัติเหตุได้ นั่นก็คือรถก็จะเป็นยังไงคะ รถก็จะชนกันนะคะอ่านั่นก็คือการเกิดอุบัติเหตุบนท้องอะไรคะ บนท้องถนนนะคะอ่าเอ๊ะเราจะให้ความปลอดภัยยังไงดีนะ ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ นี่เห็นไหมคะ เวลาเด็กๆดูรูปภาพแรกเห็นไหมคะ เขาใส่อะไรคะ ไม่ใส่ไม่ใส่หมวกกันน็อกนี่ก็จะทำให้เกิดอะไรได้คะเด็กๆอ่าเกิดอุบัติเหตุได้ บางทีรถวิ่งมาเร็ว ถ้าเราไม่ใส่หมวกกันน็อกอ่าถ้ารถชนเราก็จะเป็นยังไงคะอ่าเราก็หัวเราก็จะไปกระแทกพื้นใช่ไหมคะ ก็จะทำให้อันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะคะ แต่ถ้าเราป้องกันนี่เห็นไหมคะ ถ้าเราป้องกันใส่หมวกกันน็อกนะคะอ่ารถมาเฉี่ยวชนอย่างน้อยเราก็จะไม่ค่อยได้รับบาดเจ็บนะคะ เพราะว่าหมวกกันน็อกเนี่ยช่วยกันกระแทกนะคะ ไม่ให้หัวเราเนี่ยไปลงที่พื้นได้นะคะ เด็กๆคะเวลานั่งรถกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เวลาเราจะไปจ่ายตลาดหรือว่าจะไปที่ใกล้ๆ เราก็ต้องใส่อะไรคะ ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะอ่าหมวกกันน็อกใช้กับรถอะไรคะ ใช้กับรถมอเตอร์ไซค์นั่นเองค่ะ ต่อไปอ่าเด็กๆมาดูสิคะ ถ้าสมมติว่าเราจะเดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ โดยใช้รถอะไรคะ รถยนต์นะคะ เวลานั่งรถยนต์อ่ะเด็กๆดูรูปภาพแรกสิคะ เขาใส่อะไรคะ เขาไม่ใส่ไม่รัดเข็มขัดใช่ไหมคะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุไป หน้าก็จะกระแทกไปที่กระจก มันก็ทำให้เราเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ ถึงกับเสียชีวิตได้เลยนะคะ แต่ถ้าเรานี่เห็นไหมคะ รัดเข็มขัดนิรภัย มันก็จะช่วยให้เรานะคะไม่เป็นอะไรมากนะคะ เพราะว่าการเซฟเข็มขัดนิรภัยนะคะ ก็จะทำให้มีถุงลมในรถด้วยนะคะ ก็จะทำให้เรา ได้รับบาดเจ็บน้อยนะคะ เวลาเราจะไปเที่ยวต่างจังหวัดนั่งรถยนต์นะคะ อย่าลืมบอกคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ตัวเราด้วย ต้องคาดอะไรคะ คาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความปลอดภัยและอุบัติเหตุทางบนทางรถ อะไรคะ ทางรถยนต์นะคะ แล้วก็อะไรคะ รถมอเตอร์ไซค์นะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาดูอุบัติเหตุแล้วก็ความปลอดภัยนะคะ ทางน้ำกันนะคะ อ่าความปลอดภัยทางน้ำอ่าถ้าสมมติว่าเด็กๆจะไปเที่ยวทางเรือนะคะ เอ๊ะเราจะทำยังไงไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ เราจะเซฟตัวเองยังไง ถ้าสมมติว่าเรือล่มอ่าเราก็ต้องใส่อะไรสีส้มๆเนี่ยเด็กๆคะใส่เสื้ออะไรคะ เสื้อชูชีพนั่นเองค่ะ เพื่อเวลาเกิดอุบัติเหตุอ่าถ้าสมมติว่าเรือรั่วนะคะ เราก็จะสามารถนะคะ เสื้อชูชีพก็จะช่วยชีวิตเราได้ เขาก็จะพาเราลอยขึ้น บนแม่น้ำนะคะ ก็จะถ้าสมมติว่าเราไม่ใส่เสื้อชูชีพนะคะ ถ้าสมมติว่าเราตกน้ำไปนะคะ เราก็จะลงไปในน้ำเลยนะคะ ก็จะเกิดอุบัติเหตุทางน้ำนะคะ อ่า แบบภาพแบบนี้นะคะ อันนี้คืออุบัติเหตุทางน้ำนะคะ เรือก็จะล่มนี่เห็นไหมคะ ผู้คนแต่ละคนเขาใส่เสื้อชูชีพไหมคะ ไม่ใส่ใช่ไหมคะ ก็จะทำให้ถึงกับเสียชีวิตได้นะคะ บางคนว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ ถ้าใครว่ายน้ำไม่เป็นก็ต้องใส่เสื้ออะไรคะ เสื้อชูชีพไว้นะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูอุบัติเหตุและความปลอดภัยทางอากาศกันนะคะ ถ้าเราขึ้นเครื่องบินอ่าเห็นไหมคะ เด็กๆเคยขึ้นเครื่องบินไหมคะเด็กๆอ่าถ้าเราเคยขึ้นเครื่องบินนะคะ นี่เห็นไหมคะ ก็จะมีแอร์โฮสเตสนะคะ มาคอยช่วยดูแลเรา แล้วก็รัดเข็มขัดนิรภัยตรงที่ระหว่างตรง เอวของเรานะคะอ่าเพื่อความปลอดภัยบางทีเครื่องบินก็จะตกหลุมอากาศใช่ไหมคะอ่าเห็นไหมคะ ก็จะมีแอร์โฮสเตสมาดูแลเรานะคะ แล้วเวลา นั่งเครื่องบินเนี่ยเด็กๆวิ่งเล่นได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ต้องนั่งอยู่กับที่นะคะ แล้วก็รัดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อความปลอดภัย อ่า ต่อไปมาดูอุบัติเหตุ นี่ทาง เครื่องบินเห็นไหมคะ อ่า เครื่องบินก็สามารถเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ บางทีก็ทำให้เครื่องบิน อ่า ตกน้ำได้นะคะ เกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ได้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ การเดินทางก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ ถ้าเราเดินทางด้วยความระมัดระวังนะคะ ก็จะทำให้เราปลอดภัย ถ้าสมมติว่าเรา อ่า อย่างเช่นเราปั่นจักรยาน เราก็ต้องทำยังไงคะ ใส่อะไรคะ ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะ แล้วเวลาเราจะไปจ่ายตลาดหรือจะไปเที่ยว อ่า บ้านเพื่อนใกล้ๆ ไปกับคุณพ่อคุณแม่ เวลานั่งมอเตอร์ไซค์ก็อย่าลืมใส่อะไรคะ ใส่หมวกกันน็อกด้วยใช่ไหมคะ แล้วเวลาเราจะไปเดินทางไปต่างจังหวัด โดยใช้ยานพาหนะรถยนต์ เราก็อย่าลืมคาดอะไรคะ คาดเข็มขัดนิรภัยด้วยเพื่อ เกิดอุบัติเหตุใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า เด็กๆคะ อย่าลืมไปทบทวนกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสรุปให้เด็กๆฟังนะคะ ว่าการเดินทางของเราเนี่ยมีด้วยกันกี่ประเภท และใช้ยานพาหนะอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ว่าการเดินทางเนี่ยมีด้วยกันกี่ประเภทคะเด็กๆ อ่า ก็จะมีด้วยกันอยู่สามประเภท นั่นก็คือทางบก ทางน้ำ แล้วก็ทางอากาศ อ่า ทางบกเราใช้ยานพาหนะด้วยรถเยอะแยะมากมายเลย มีทั้งรถตุ๊กๆ รถมอเตอร์ไซค์ รถบัส จักรยาน รถแท็กซี่ แล้วก็รถอะไรคะ รถบรรทุกสิ่งของใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วก็อะไรคะ รถไฟนะคะ ทางบกเราก็จะเดินทางด้วยกี่ทางคะ มีทางบนท้องถนน แล้วก็ทางรถไฟนะคะ อันนี้ก็คือการขนส่ง อ่า ทางบกใช่ไหมคะ ต่อไปทางน้ำ เราใช้ยานพาหนะอะไรคะเด็กๆ ทางเรือใช่ไหมคะ เวลาเด็กๆไปเที่ยวทะเล เด็กๆก็จะได้นั่งเรือนะคะ อ่า เรือ ขนส่งผู้โดยสารนะคะ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราคุณพ่อคุณแม่จะส่งสินค้าที่ สินค้าเยอะๆก็จะใช้เรือส่งสินค้านั่นเอง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรือประมงใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็ อะไรคะ ทางอากาศก็จะใช้ยานพาหนะมีทั้งเครื่องบิน อ่า เฮลิคอปเตอร์ มีบอลลูน แล้วก็อะไรคะ ยานอวกาศนะคะ แล้วคุณครูถามเด็กๆนะคะว่าถ้าเด็กๆจะไปท่องเที่ยวหรือจะไปเดินทางนะคะ หรือจะไปเที่ยวต่างจังหวัด เด็กๆอยากเดินทางด้วยทางไหนคะเด็กๆ ทาง อ่าทางบกทางน้ำทางอากาศนะคะ แล้วเด็กๆอย่าลืมเล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ ว่าเด็กๆอยากไปเที่ยวที่ไหนนะคะ วันนี้คุณครูขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะเด็กๆ